อืม เรามาสวดพร้อมๆกันนะครับ วันนี้นะครับจะมาขอเลขนะฮะกับทางพี่ไข่นะครับผม โอเค ทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ เราก็จะ สวดพร้อมๆกันเลยนะ อืม อ่า กวนนะครับ ทุกท่านตั้งจิตนิ่งๆนะ ท่องนะโมทั้งหมดสามจบครับผม สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิโอมสีคเนสายนมหา โอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาพุทธบูชาอาจาริยังธรรมบูชาอาจาริยังสังฆบูชาอาจาริยัง พมเทวาบิดามารดาครูบาอาจารย์ขมามิหังโอมณีปัตเมหุงหลิโอมยาวิเพกเทวานังอิสวาสุนมามิหังภุมมจิตัง ปิยมมะนาชาลิตินะมะอะอุเอกามะอุสาเสโทเทวินโททิปัจจโขวิโสทายิสัมมาสัมพุทธัสสะพระอรหังรักษาปาโมอิทธิฤทธิ์ พุทธานิมิตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิดพุทธังเมฆะนิมิตังมะอาอุธัมมังเมฆะนิมิตังอุอามาสังฆังเมฆะนิมิตังอามุอุ พุทธังเปิดโลกธัมมังเปิดโลกสังฆังเปิดโลกสิทธิกัมมังสิทธิกิจจังสิทธิลาภังภวันตุเมพุทธังมาเกิดบ่อยโลกวิทูวิสุทธยิ ธัมมังมาเกิดบ่อยโลกวิทูวิสุทธยิสังฆังมาเกิดบ่อยโลกวิทูวิสุทธยิ พุทธังมานิมิตังธัมมังมานิมิตังสังฆังมานิมิตังอะไรที่เป็นความจริงอะไรที่ไม่รู้ รู้แจ้งเห็นจริงเถิดคำไหน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรบูชาอัคคีทานังวะรังกันทัง สีวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิตาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ อิมังสัจจาวนังอธิฐามิพุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปรปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอาตานันจเตชนะระขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังขาภรปันตาปัจเจกานันเตยังพลังอาหารตานันจเตชนะรักขังพันธมิสปโส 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 พุทธังไอถามิธัมมังไอถามิสังฆังไอถามิ พระคาถาเงินล้านนะครับสัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจมาเทวาสัพพยขาปรยันติ พรหมาจมาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเตภวติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายัมวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสามานิมามาพุทธสาสวะโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจมาเทวาสัพพยขาปรยันติ พรหมาจมาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเตภาวติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสา มานีมามะพุทธสวะโหสัพปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหารือรือ สัพปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจมาเทวาสัพพยขาปรยันติพรหมาจมาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเตภาวติพุทธมะอาอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคดายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสวาโหม สัพปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสีโมพรหมาจมาเทวาสพยขาปรยันติ พรหมาจมาเทวาอภิราภาวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเตภาวติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคดายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสวาโหม สัพปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือรวยรวยสาธุสาธุสาธุ แล้วก็พระคาถานะครับมหาเศรษฐีนะครับผมสาธุนะครับทุกท่านครับสาธุครับสาธุเฮงเฮงรวยรวยครับ นะมั่งนะมีนะเศรษฐีนะเงินไหลนองนะทองไหลมานะชาลีตินะมามีมามหาเศรษฐีปิโยปิยังมามา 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 นะมั่งนะมีนะเศรษฐีนะเงินไหลนองนะทองไหลมานะชาลีตินะมามีมามหาเศรษฐี ปิโยปิยังมามาสาธุสาธุสาธุครับ ขอบคุณทุกท่านทุกการติดตามนะครับผม